สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับผมก็กลับมาพบมาเจอกันอีกครั้งนะครับในวันพฤหัสที่ สิบสอง นะครับผมกุมภาพันธ์เนาะวันนี้ก็เดี๋ยวมาอัปเดตทิศทางราคาทองกันต่อนะครับผมบางท่านอาจจะตอนนี้อาจจะทำงานอยู่นะครับแต่ก็สวัสดีย้อนหลังด้วยนะครับแล้วก็สวัสดีพี่ๆที่ตามมาดูที่หลังนะครับผมอ่ะโอเคก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับผมอ่าหลังจากที่กราฟเนี่ยค่อนข้างที่จะ sideway นะครับผมมามากกว่า สาม วันเนาะเมื่อวานเนี่ยก็เลยไม่ได้มีการวิเคราะห์อะไรนะครับเพราะผมมีความรู้สึกว่ามันไม่วิ่งไปไหนเนาะแล้วมันยังไม่ชนสักแผนหนึ่ง เอ็ม หนึ่ง ก็ไม่มี setup เอ็ม สิบห้า วิจะเข้าไปวิเคราะห์ก็กระไรอยู่นะครับคือมันน่าจะไวเกินนะครับคือโหถ้ามาดูย้อนหลังเนี่ยราคาน่าจะไปไกลแล้วนะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเมื่อวานกันนะฮะอาจจะมีอัปเดตสักเล็กน้อยเนาะแล้วเดี๋ยวผมจะมาแชร์เทคนิคที่ว่าเออ ถ้าไม่มีกรอบไม่มี trade setup ให้เราเนี่ยเราจะมีกระบวนวิธีการอย่างไรในการเข้าออเดอร์นะครับผมมันอาจจะเขาเรียกว่าไปต้องเออไม่ใช่ต้องไปนะครับพึ่งทฤษฎีทางด้านทฤษฎีในส่วนของ time theory นั่นเองนะครับในการระบุช่วงเวลาที่ตลาดนั้นจะมีการวิ่งนั่นเองนะครับผมอ่าทีนี้เมื่อคืนเนี่ยนะครับก็มีการประกาศในส่วนของตัวเลข non farm ออกมานะครับซึ่งตัวเลขเนี่ยถือได้ว่าดีกว่าคาดและก็ดีกว่าครั้งก่อนนั่นเองนะครับผมอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น นะครับกว่าตำแหน่งเนาะจากครั้งก่อนอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน นั่นเองนะฮะ unemployment rate เนี่ยก็ทรงตัวอยู่ในระดับที่ดีกว่าคาดการณ์นั่นเองนะครับอืมแล้วทีนี้ตัว average hour earning นะครับก็มีการปรับตัวพุ่งพุ่งสูงขึ้นนะครับผมอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับจากครั้งก่อนอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง นั่นเองเนาะแล้วก็ในวันนี้นะครับผมก็จะมีในส่วนของตัว unemployment claim แต่ผมมองว่าตัวคีย์หลักปัจจัยสำคัญเนี่ยก็จะอยู่ในวันศุกร์นะครับฉะนั้นวันศุกร์เราเล่นกันด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะครับผมอืม โอเคสวัสดีครับสวัสดีคุณ คุณคุณคุณต่อยใช่ไหม <laughs> ผมอ่านผิดขออภัยนะครับสวัสดีครับสวัสดีย้อนหลังด้วยนะเผื่อบางท่านแบบอ่ะมาดูย้อนหลังอะไรวันนี้วันนี้ขออภัยมาเลทนิดหนึ่งนะครับผม <laughs> โอเค อ่ะทีนี้เดี๋ยวประชาสัมพันธ์สักเล็กน้อยนะครับผมก็ในเดือนนี้เนี่ยนะครับก็จะมีการจัดสัมมนาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับผมเวลา หกโมงเย็นถึง สามทุ่มที่สวนอาหารนาทองกรุงเทพตรงรัชดานั่นเองนะครับผมกับเทคนิคที่เรียกได้ว่าเราจะเทรดยังไงนะครับให้ได้อ่าเขาเรียกว่าถือทองคำเนี่ยวันละหมื่นจุดนั่นเองนะเรียกว่าโอ้โหพอร์ตโตแบบจุกๆเลยนะครับโดยโค้ชพีโมเมนตัมของเรานั่นเองนะครับส่วนผมก็จะ เรียกว่ามีไปบรรยายในเรื่องของการดูออเดอร์คงค้างอะไรประมาณนี้นะครับคิดซะว่าเป็นงานที่เราเนี่ยนะครับไปเอ่อเรียกว่าไปนั่งเล่นกินข้าวกันนะในร้านอาหารนะครับอ่ะมันก็ไม่ได้ร้านอาหารจ๋าขนาดนั้นนะคืออ่าเรียกว่ามันจะเป็นห้องประชุมนะคิดว่าเป็น private exclusive class นั่นเองเนาะใครสนใจก็ลงทะเบียนได้ที่เว็บ Well Seminar นะครับเว็บ Well Seminar ของเราเนี่ยก็จะโพสต์ทุกอย่างที่เกี่ยวกับงานสัมมนาของเรานั่นเองนะครับแล้วก็ในอาทิตย์หน้าก็จะมีนะครับในส่วนของ Gold Mastery นะครับใช้ เอ ไอ ในการเทรดนะครับอืม ประมาณนี้อันนี้จัดขึ้นที่อยุธยานะครับเนื้อหาอ่าเป็นตัวเดียวกันกับตัวของวันที่สามสิบเอ็ดมกรานะอ่ะอันนี้ก็เราพยายามกระจายความรู้ให้สำหรับเอ่อให้ทั่วประเทศนะให้ทั่วถึงมากที่สุดนั่นเองนะครับอืมประมาณนี้โอเคอ่ะเดี๋ยวไปดูเทคนิคกันต่อเลยนะครับวันนี้มองอย่างไรบ้างนะหลังจากที่นิ่ง sideway มาอย่างยาวนานนั่นเองนะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าแทบไม่ต้องเทรดแทบไม่ต้องวิเคราะห์กันเลยนะไม่รู้จะมองยังไงไม่ใช่ไม่รู้จะมองยังไงคือมองออกแต่มันไม่วิ่งอ่ะได้แต่มองนะฮะได้แต่มองมันไม่ทำอะไรสักทีเนาะก็เป็น feel เหมือนกับว่าโอเคเราก็ต้องเป็นเหมือนนายพรานเนาะรอล่าเหยื่อนั่นเองนะครับอ่าถ้าเหยื่อมันไม่ออกมาเราก็ทำอะไรไม่ได้นะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวไปดูในส่วนของ Daily Maximum Algorithm กันก่อนเลยนะครับหรือจุดที่คาดว่าจะเป็นตำแหน่งสูงสุดหรือต่ำสุดประจำวันนี้กันเลยนะครับอืม โดยที่วันนี้นะครับผมแนวอ่าเขาเรียกว่าโครงสร้างของเราเนี่ยเป็นทิศทางขาขึ้นนะครับผมฉะนั้นเราจะมอง target price ของเราเนี่ยอยู่ในทิศทางทางฝั่ง buy แล้วก็เจ้าตัวราคาทองคำเนี่ยยังคงยืนหยัดนะครับต่อสู้อยู่เหนือแนวราคา ห้าพัน มาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานับตั้งแต่ที่มีการปรับตัวร่วงลงมาอย่างรุนแรงนั่นเองนะครับผมฉะนั้นตรงนี้ แนวต้านแรกของเราเลยเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าหนึ่งหนึ่งสี่ นะครับถัดขึ้นอีกก็จะเป็น ห้าหนึ่งสามหนึ่ง ห้าหนึ่งห้าศูนย์ นะครับแล้วก็ ห้าพันสองร้อย นั่นเองนะจะค่อยๆต้วมเตี้ยมขึ้นไปหาหรือเปล่านั่นเองนะก็ต้องจับตาดูกันอีกทีนะครับผมต่อไปนะครับก็จะเป็นทางฝั่ง low of the day นะครับหรือจุดที่คาดว่าจะเป็นตำแหน่งที่ต่ำที่สุดในวันนี้นะครับก็จะอยู่ที่แนวแรกเลยนะครับห้าศูนย์สามสามนะครับห้าศูนย์หนึ่งห้าแล้วก็ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบหก นั่นเองนะครับอ่าก็คือหลุด ห้าพัน ลงมานั่นเองเนาะฉะนั้นอ่าตรงเนี้ยผมมองว่าถ้าราคาย่อมาเราอาจจะพิจารณาในการ follow buy ได้นั่นเองเนาะแล้วก็ต่ำสุดประจำวันนี้เลยอยู่ที่ สี่เก้าสี่สี่ นั่นเองนะโอเคก็รอกันต่อไปนะครับหลังจากไซด์เวย์มาอย่างยาวนานเนาะอืมฉะนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปแกะกันนะครับว่า สาเหตุหลักนะครับของการ sideway เนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับอ่านี้เพิ่งเริ่ม อ๋อมันสัปดาห์ที่สอง สัปดาห์แรกอาจจะเป็น X ก็ได้นะครับอืมค่อยไปวิเคราะห์กัน ถ้าเรา อ่าเขาเรียกว่าพิสูจน์หรือ proof ด้วย quarterly เนี่ยเราก็อาจจะพออนุมานได้ว่าทำไมมันถึง sideway เนาะอืมตรงนี้อาจจะไม่ต้องแปลกใจอะไรนะครับเราสามารถคาดการณ์ด้วยได้ด้วยทฤษฎีทางด้านเวลานั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดู daily bias ซึ่งจริงๆไม่ต้องดูก็รู้นะมันน่าจะเป็น <laughs> มันน่าจะเป็น inside bar ไม่ก็แบบ sideway เนาะอืมโอเค ไปดูที่ time frame day กันนะครับอ่าในส่วน time frame day เลย อ๋อไม่ไม่ได้เป็น inside bar ขนาดนั้นนะครับ โอเค ในส่วนของ time frame day นะครับ แท่งอะไรครับ แท่งล่าสุดเทียบกับแท่งก่อนหน้าเนาะก็คือคู่นี้นะ หรือพูดง่ายๆก็คือดูคู่ล่าสุด จะสังเกตได้ว่านะครับ มีการปิดตัวเนาะสูงกว่านะครับ สูงกว่า high ของวันก่อนหน้าเนาะ ฉะนั้นวันนี้เนี่ยมีแนวโน้มมีโอกาสที่จะปิดเป็นเขียวต่อไปนั่นเองนะครับ ก็รอดูกันอีกทีนะ ประมาณนี้ในวันพฤหัสแต่ก็เช็คเช่นเดิมนะครับ เวลาเรา สวัสดีครับพี่จิรัตน์พี่จิรัตน์บอกว่าวันนี้มาทัน วันนี้มาแบบเฉพาะกิจนิดนึง นะครับ คือตอนแรกวันนี้จะไม่มา แต่ว่าพอดีน้องที่ถ่ายคลิปให้อ่ะเขาติดธุระด่วนนะครับ ก็เลยโอเค เดี๋ยววกวกกลับมาไลฟ์แล้วกันนะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็คิดว่าเป็นการไลฟ์เพื่อให้มันขึ้นเป็นวิดีโอไว้ดูย้อนหลังนะครับประมาณนี้เนาะ คืออย่างน้อยไม่ได้ดูไลฟ์สดไม่เป็นไร ขอแค่มาเจอกันย้อนหลังก็พอนะครับ เท่านี้ก็ดีใจแล้วนะประมาณนี้ ทีนี้ ในส่วนของอ่าใช้คำว่าวันนี้เนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังเลยก็คือ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับ ในทุกวันพฤหัสของทุกสัปดาห์เนาะมันมักจะมีการ เทลงมาอย่างรุนแรงของราคานั่นเองนะครับผมเนาะฉะนั้นตรงนี้ก็เฝ้าระวังไว้ดีๆนะครับเฝ้าระวังไว้ดีๆเนาะว่ามันอาจจะมีการนะครับทุบลงมาของราคาก็เป็นได้นะครับ เพราะพฤหัสมักจะมีการเท แต่ถ้าเราจะ buy เนี่ยควรที่จะได้ buy เนี่ย ตั้งแต่วันอังคารหรือไม่ก็วันพุธละ แล้วก็ในส่วนของตัวเขาเรียกว่าค่ำคืนวันศุกร์เนาะก็คือ New York Session นั่นเองเนาะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยช่วงบ่ายเป็นต้นไปเนี่ยให้เฝ้าระวังนะครับให้เฝ้าระวังไว้ดีๆ ว่าถ้าราคามันย่อมาเนี่ยวันนี้อาจจะปรับแผนว่าเราอาจจะรับลึกๆไหมนะครับอ่าหรือรอ confirm ก็จะดีกว่านะครับประมาณนี้เพราะว่ากว่า เจ็ด ใน สิบ <laughs> มันชอบทุบนะในวันพฤหัสนั่นเองนะครับ อ่ะทีนี้ไปดูกันต่อนะครับในส่วนของมุมมอง เอส เอ็ม ซี กันบ้างว่าเราวิเคราะห์ไว้อย่างไรนะครับ โดยที่ไปที่ time frame เอช หนึ่ง นะครับ โอเค ในส่วน time frame เอช หนึ่ง นะครับ เปิด indicator high low ของเราขึ้นมาอ่าอันนี้ โอเค เอช หนึ่ง เนี่ยไม่มีอะไรซับซ้อนนะฮะ นอกจาก อาร์ โอ เอฟ ตรงนี้ ไม่มีอะไรเลย ที่เหลือรับอยู่ ยังเบรกราคาอยู่นะฮะ ยังเบรกราคาอยู่ ฉะนั้นตรงนี้ผมมองว่าน่าจะมีการปรับตัวขึ้นต่อไปนะครับ แต่มันก็เป็นแค่โซน control เนาะหรือ พี โอ ไอ เฉยๆนะครับ ไม่ได้เป็นเอ่อเขาเรียกว่าจุด entry อะไรให้เราขนาดนั้น โอเคนะครับ คือจริงๆแผนวันเนี้ย ผม <laughs> คือจะใช้คำว่า ไปใช้แผนวันจันทร์ผมยังได้เลย แผนวันเออวันจันทร์วันศุกร์อะยังได้เลย กราฟไม่วิ่ง กราฟไม่วิ่งเลยนะครับ แต่เท่าที่ดูเนี่ยก็ไม่แปลกนะครับ น่าจะจบเป็น X อะเดี๋ยวค่อยไปวิเคราะห์อ่าวิเคราะห์ใน quarterly อีกทีนึงนะฮะอืมทีนี้ไปดู เอ็ม สิบห้า กันต่อ เอ็ม สิบห้า นะฮะน้ำตาจะไหลนะเพิ่งทำอะไรครับ เพิ่งทำ higher high ได้นะเพิ่งทำ higher high ได้เนาะอืมประมาณนี้นะฮะจิบน้ำแบบเพิ่งทำ higher high ได้นะครับ ฉะนั้นตรงเนี้ยเราก็จะพิจารณาว่าเป็น อาร์ โอ เอฟ นั่นเอง ฉะนั้นใน เอ็ม สิบห้า เนี่ยนะครับเราก็ได้กรอบแล้วอ่าตรงนี้คือ อาร์ โอ เอฟ นะครับอ่าหรือถ้าใครเก๋าเกมนะ ตามเทคนิคที่ผมเคยสอนไปเมื่อขึ้น higher high นะครับ เราสามารถ follow short ได้ แต่เป็นการสวนสั้นๆนะอืมเป็นการสวนสั้นๆนะอ่าฉะนั้นเดี๋ยวตรงนี้ผมขอเคลียร์ทั้งหมดออกไปก่อนเนาะอ่าแล้วก็จะได้โซนสำคัญออกมาคือตรงนี้ จริงๆวันนี้เราลองเล่นตามแผน เอ็ม สิบห้า ก็ได้ เพราะว่า range ค่อนข้างกว้าง แล้วก็บวกกับวันเป็นวันพฤหัส เราอาจจะต้องรอรับแรงกระแทกประมาณนึงนะครับ อันนี้คือเอาเรื่อง time เข้ามาเกี่ยวนะครับ อืม โอเค อ่ะ ฉะนั้นผมรู้แล้วจะอัปเดตเนื้อหาอะไรดีให้นักเรียนในกลุ่ม เอาเรื่อง time นี่แหละนะครับ อืม ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ quarter นะ เพราะว่า internal external จบไปแล้วนะ อืม จริงๆก็จะใช้แค่ external แหละนะครับ ถ้า internal มันก็จะมันงงอ่ะ อืม ประมาณนี้นะครับ ถ้า range แบบไม่ได้กว้างเป็นกว้างแบบมหาศาลไซ sideway เป็นเดือนเงี้ยไม่ต้องใช้ ไม่ต้องไปใช้เอ่อ internal นะครับ อ่ะ ทีนี้ อาร์ โอ เอฟ นะครับเป็นลูกรักของคู่กันกับตัวอะไรครับ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะ อ่า แล้วก็อีกโซนหนึ่ง แปดแปดจุดหก จบ <laughs> รอสองโซนนี้ได้เลย อันนี้คือกรอบ อาร์ โอ เอฟ แค่นั้นเองเนาะ ก็รอไปนะครับ อ่ะ รอประมาณนี้นะครับ มาก็มาไม่มาก็ไม่มา follow short ลงไปได้ไหม ได้ แต่ต้องมีโครงสร้าง timing ได้ละ เหลือแค่โครงสร้าง อย่ารอช้าไปดู สวัสดีครับ นึกว่าเมื่อวานจะมา เออ เมื่อวานนี่ขออภัยจริงๆนะครับ คือ คือเมื่อวานเนี่ย มันไม่ คือ เนี่ย มันเห็นกราฟแค่เนี้ย มันวิเคราะห์ไม่ได้ เขาวิเคราะห์ไม่ได้ ไม่ใช่ไม่มี setup มี แต่คือ setup เมื่อวาน คือผมก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นมาแล้วแบบวิเคราะห์อะไรดีนะครับ อืม แล้วก็แบบถ้าจะวิเคราะห์จริงๆนู่นไปสิบห้าวิอย่างเงี้ย มัน มันก็ยังไงอยู่ถูกไหมเออ ผมก็เลยแบบวันนี้ก็ไม่เมื่อวานเนาะก็เลยแบบไม่ได้ไม่ได้ไลฟ์แล้วกัน เดี๋ยวขยับเอาอะไรประมาณนี้เนาะ คือไม่มี setup จริงๆนะครับ ก็ก็รอกันแห้งกันทุกคนอ่ะ <laughs> ประมาณนั้นนะฮะ อีกนิดก็คือวิเคราะห์ผลเลือกตั้งแทนแล้วอะอะไรประมาณนั้นอ่ะ เออ ไม่รู้จะวิเคราะห์อะไร โอเคนะครับ ขออภัยนะ ขออภัยนะ เมื่อวานไม่ไม่ได้มานะครับ แต่วันนี้มา มาช้าเดี๋ยวมานะ นะ พอดีตารางเลื่อนนิดนึง <laughs> โอเคนะครับ ขอ จี ยู กับ ยู แคท ได้ครับจัดไปนะครับ ก็อยากได้คู่ไหนพิมพ์ทิ้งไว้นะครับ หรือท่านที่มาดูย้อนหลังอยากให้วิเคราะห์ตัวไหนก็พิมพ์ทิ้งไว้นะครับอืม ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ อืมโอเค ทีนี้ทองคำก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะรอหกเอ็ดกับแปดแปดจบ อันนี้คือจบเลยนะ แต่ถ้าไปดู เอ็ม ห้า เนี่ยเมื่อวานนะครับ จริงๆอ่ะไม่ใช่เมื่อวานเมื่อคืนเนี่ยสวยมากเลยนะ ตรงเนี้ยเป็นการทำไมครับเนี่ยตรงเนี้ยเป็นการ break BOS อ่าแล้วเป็น BOS ที่มีคุณภาพด้วยดังนั้นเนี่ยตอนที่เขาย่อมาเนี่ยนะครับแล้วก็ส่งเบรกได้ตอนประมาณเนี่ยหกโมงเย็นเนี่ยเขาย่อมาใช่ปะ เนี่ยตรงเนี้ย follow buy ได้เลยนะ อืมนะครับ แต่เมื่อคืนน่าจะตีแบตอยู่นะครับ เลยไม่ได้ส่งนะ เลยไม่ได้ส่งแต่ก็นั่นแหละ ถ้าเรามีเครื่องมือนะ มีตัวบอกโครงสร้าง <laughs> มันก็จะช่วยเราได้นะครับ อืมโอเค ประมาณนี้นะครับ เท่ากับว่าตรงนี้ก็ยังคงอยู่ในกรอบนี้อยู่นะครับ โอเค ประมาณนี้เนาะอ่ะมันก็มาใช้ หกเอ็ด นะครับผมอ่ะแล้วก็บริเวณ ตรงนี้ถ้าเอาจริงๆเนาะ อ่ามันน่าจะฉลับหกเอ็ด แล้วก็โดน เอส แอล ไปนะครับ อืม แต่ถ้าถามผมว่ายังเหลือโซนไหนที่ให้น่าเล่นอีกทีนึงนะครับ ก็คงเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก เก้าสิบห้า อืม ก็รอตรงนี้แล้วกันนะ ในส่วนของ time frame เอ็ม ห้า นะครับ แต่อย่างที่ผมบอกอะวันพฤหัสอะมันชอบทุบลึกเนาะ เพราะนั้นโซนเนี้ยผมก็เลยอาจจะตัดไป เพราะว่าด้วย time เนี่ยมันไม่ไม่เหมาะสมเท่าไหร่นะครับ อืม ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็คือภาพคร่าวๆในส่วนของทองคำนะครับ ตรงนี้ผมอาจจะเว้นไว้ก่อน คือโครงสร้างมันได้แหละ ถ้าจะ buy อีกทีผมขอโครงสร้างที่มันสดใหม่กว่า อย่างเช่น ตรงนี้เขาลงมาใช้โซนแล้วถูกป่ะ ก็กำลังรอส่งมอบราคาต่อให้มันขึ้นทำ high ถ้ามัน break BOS ตรงนี้ได้โอเค ตรงนี้ผมจะหันเหกลับมารอ buy ตรงนี้แทน เอ็ม สิบห้า นะครับ เอ็ม สิบห้า ก็ยังใช้อยู่แต่นี้เป็นแผนหนึ่ง ถ้ามันย่อลงลึกก็ไปใช้แผนสองข้างล่างแค่นั้นเองนะครับ ประมาณนี้ โอเค อันนี้ก็คือแผนทองคำกระชับสั้นๆเนาะอ่าทีนี้ไปดูกันต่อ เรื่องของ case study นะครับ เรื่องของ case study เมื่อวาน เดี๋ยวผมจะไปดูในเรื่องของ quarterly นะครับอ่าไปดูในเรื่องของ quarterly เนาะ คือ อันนี้อาจจะต้องไปดูแบบ เอช หนึ่ง นะครับ อ่า เอช สี่ เลยแล้วกันเนาะมันจะได้เห็นของสัปดาห์ก่อนหน้าด้วยนะครับ ฉะนั้นในส่วนของสัปดาห์ก่อนหน้า อืม โอเค ตังหงิดตังหงิดนะเนี่ย <laughs> ถ้าเราดูเดี๋ยวนะ อันนี้วันที่สองใช่ไหมอ่ะวันจันทร์เปิดมาปุ๊บ อันนี้ quarter ที่หนึ่งนะครับ ปิดในลักษณะนี้ ผมมองว่าเอาจริงๆ ตรงเนี้ยเป็น A นะครับ อืม ตรงนี้เป็น A เนาะ เป็น accumulation นะครับ แล้วตรงเนี้ยเป็น M นะ ฉะนั้นตลาดเนี่ย sweep high แล้ว อืม ตลาดเนี่ย sweep high แล้ว ค่อนข้างมองว่าวันนี้น่าจะโดนส่งลงไปมากกว่าเนาะ เพราะว่ามันทำไมครับ sweep high นะครับ อาจจะต้องรอสัญญาณ confirm จากการพังลงของ lower time frame ก่อน อ่ะ ฉะนั้นถ้ามองด้วย quarterly ผมได้ข้อสรุปแบบนี้ เดี๋ยวนะ ผมขอดูนี้ ตรงนี้อ่าเป็น ขอดู เอช หนึ่ง วันจันทร์วันจันทร์ปิดยังไง นี่วันจันทร์วันจันทร์เป็นอย่างนี้ โอเค จันทร์เริ่มอย่างนี้ปิดตรงนี้โอเค นี่เป็น X A M อืมอันนี้ M นี่ต้อง D แล้วอืมฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมมองว่าถ้า D distribute เนี่ยอาจจะ distribute ลงมานะครับอาจจะ distribute ลงมาฉะนั้นวันนี้ผมผมค่อนข้างให้น้ำหนักว่าน่าจะย่อนะครับแต่การย่อครั้งนี้ต้องมาพร้อมสัญญาณ confirm นะถ้าด้วย quarter theory นะเอ่อสัญญาณนั้นคืออะไรนะครับใน เอช หนึ่ง เนี่ย จริงๆไม่ต้องถึงขั้น เอช หนึ่ง เอาแค่ lower time frame ของเราก็พอนะครับ เอาเป็นว่า เอ็ม ห้า ของเราเนี่ย ถ้าไอ้เจ้าโครงสร้างเนี่ยมันโดนเบรกได้นะครับ follow short ได้ เพราะอะไร เพราะ time frame ใหญ่ตั้งแต่ week cycle เลยนะ มันเป็นอะไรครับ มันเป็น manipulation และไอ้ high non farm เมื่อวานเนี่ยมันขึ้นไป manipulate เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพอมัน manipulate เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะต้องทำไมครับ มีการปรับตัวลงไปนะตาม cycle นะครับ ตาม cycle เนาะ ถ้า low นี้ไม่สามารถที่จะโดนเบรกได้เนี่ยไอ้ low เส้นแดงเนี่ยผมมองว่ามันก็ไม่ลงนะ อ่ะคือมันมาจ่อมันมารอแล้ว เหลือแค่ว่ามันจะ acting action ตามหรือเปล่านะครับ อ่ะ ก็รอต่อไปนะครับ ก็รอต่อไปเนาะ ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้า timing ผมมองว่ายังไงก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็ย่อนะครับ แต่ก็เล่นตามเทรนด์นะครับ เล่นตามเทรนด์เล่นตามสิ่งที่เห็นนะครับ อืม ประมาณนี้เนาะโอเค ส่วนเมื่อวานเนี่ยมีสัญญาณอะไรไหมมีนะครับ ถ้าถ้าเราเทรดเรื่องของ quarter เนี่ยนะครับหรือ เอส เอ็ม ที เนี่ยเราก็จะเห็นสัญญาณ อย่างของเมื่อวานเนาะตรงนี้สัญญาณที่ให้ buy นะครับ ลองสังเกตก็ได้ มันจะเกิด divergence อาจจะว่า divergence ก็ไม่เชิง ผมใช้คำว่าเป็น เอส เอ็ม ที แล้วกัน เอส เอ็ม ที ของ หก เอช นะครับ หก เอช หรือ หก ชั่วโมง cycle เนี่ยนะครับ ที่ราคาเนี่ยใน silver มันไม่ทำ low เห็นไหม แต่ในทองมันทำ low ฉะนั้นพอมันหลุดมาเนี่ยมันก็เกิดอะไรครับ เอส เอ็ม ที divergence แบบนี้นั่นเองเนาะพอเกิด เอส เอ็ม ที divergence ปุ๊บราคาก็เลยดีดขึ้น มันก็มันก็ไปชนไปสอดคล้องกับเจ้าตัวโครงสร้างฝั่งซ้ายมือนั่นแหละนะครับอืมประมาณนี้โอเคอ่ามันก็เป็นสัญญาณล่วงหน้าให้เราได้นั่นเองนะครับ ประมาณนี้เนาะอ่าเราก็สามารถที่จะหาจุดได้อย่างเช่นเมื่อวานเนี่ยก่อนที่มีการปรับตัวพุ่งขึ้นไปเนี่ยสังเกตนะช่วงประมาณสามโมงเย็นอะไรประมาณนี้เนาะช่วงประมาณสามโมงเย็นเนี่ยเราจะเห็นตรงนี้ไหมกล่องเขียวกับกล่องแดงตรงนี้timing เดียวกันเลยนะกล่องเขียวกับกล่องแดงตรงนี้ ราคาทำ low ต่ำลง แต่ silver ยก low สูงขึ้น แล้วฉะนั้นเกิดการอะไรครับ change character ใน lower time frame แน่นอน ราคาก็เลยพุ่งขึ้นไปเปรี้ยงแบบนี้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปรอกรอบก็ได้ กรณีแบบสุดวิสัยจริงๆนะ ใช้ time trade อย่างเดียว <laughs> ประมาณนี้นะครับ อ่านี่เป็น trick นะครับ เป็น trick เนาะ โอเคอ่ะประมาณนี้เนาะมีหลายคู่รออยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นกันต่อเลยนะโอเคอ่ะไปดู จี ยู กันนะครับไปดู จี ยู จี ยู อ่าโอเค จี ยู อันนี้นะครับ ตรงนี้เป็น ไอ ดี เอ็ม ตรงนี้เป็น ไอ ดี เอ็ม ถามว่าทำไมเป็น ไอ ดี เอ็ม เพราะว่าอ่าผมใช้คำว่าราคาเนี่ยตอนที่เขาย่อลงมาแล้วกันนะ ตอนที่เขาย่อลงมาเนี่ยเขาไม่ได้ไม่ได้ลงมาใช้โซนฝั่งซ้ายมือนะครับแล้วก็มีการ break BOS ขึ้นไปได้นะครับบางท่านจะเรียก minor BOS ก็ได้อะไรประมาณนี้ ซึ่งนะครับเราก็จะรอ entry ที่ order คงค้างข้างล่างตรงนี้นะถามว่าตรงไหนดี ก็จะมีโซนตรงนี้หนึ่งโซนนะครับแล้วก็บริเวณ แปดสิบแปด อีกหนึ่งโซนนะครับก็จะเป็นจุด entry ให้เราเนาะก็รอ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับแล้วก็บริเวณ แปดสิบแปดจุดหก แบบนี้นั่นเองเนาะประมาณนี้นะ อันนี้ก็คือเจ้าตัว จี ยู นะครับ จี ยู เนาะประมาณนี้เนาะโอเคอ่ะก็รอไปนะครับสำหรับตัว จี ยู เอ็ม สิบห้า นะ ตรงนี้ก็เป็นอะไรครับ เป็น ไอ ดี เอ็ม ตลาดลงมาเคลียร์แล้ว น่าจะมุ่งหน้าลงมาหาสองโซนนี้นะครับอ่ะต่อไป ยู แคท นะ ยู แคท ยู แคท เนาะผมไม่ได้เพิ่มไว้หรออย่างนี้ลบให้หมดก่อนว้าว บาท บาทอ่อน <laughs> จะเหลือสามสิบอืมท่านสามสิบจุดหนึ่งตอนนั้นผมแลกเท่าไหร่ อืม อืม อ่ะ เดี๋ยวไปดู ยู แคท ยู แคท เอากราฟ O อันดาไหนนะ O อันดา O ดาถ้าถามว่าทำไมต้องเป็น O อันดากราฟตรงสุด <laughs> ยู แคท อืม ไอ แคท เนี่ยก็ตัวดีนะ เวลาเทรดเนี่ย รอหลังตุลา ตุลาเนี่ยแคทชอบอ่อนนะครับ อ่ะ ถ้าถามผม ตรงนี้ออเดอร์คงค้างหนึ่งนะครับ เอา F R O F retest ใช้แล้วลงแล้ว อืม เห็นหนึ่งสิ อ๋อโอเค ตรงเนี้ยอ่ะมัน change character ขึ้นไปเนาะ นี่นี่นี่ lower high เนี่ยอ่ะตรงนี้เป็นแรง expansion เนาะ มันก็ retest ลงมา ฉะนั้นตรงเนี้ยอ่ะเราสรุปบริบทตลาดภาพใหญ่ก่อน ตรงเนี้ยใช้โซนน่าจะประมาณ แปดสิบแปด นะครับ อืม เห็นไหมประมาณ แปดสิบแปด แล้วก็เด้งขึ้นไปนะ ทีนี้พอเด้งขึ้นไปปุ๊บ เอ็ม สิบห้า ครับ ตรงเนี้ยเราอนุมานได้ว่าเป็น change character ได้เลยนะ นะครับ อืม ตรงนี้ก็ได้นะอันอันข้างล่างนั้นเล็กไป นะครับ แต่ก็ได้ไม่ได้ไม่ได้ต่างกันผลท้ายอ่ะเราเราเราเล่นที่ ชุด trading range นี้อยู่ดี นะครับ อืมฉะนั้น ยู แคท easy จี จี เลย นะเบรกปุ๊บย่อมาอ่าเราก็จะรอที่ประมาณหกเอ็ดเนาะประมาณหกเอ็ด กับเจ็ดแปด เดี๋ยวนะเจ็ดแปดอืม ไม่มีโซน มันจะมีตรงนี้อ่าอาจจะไปรอเจ็ดแปดเลยก็ได้ นะครับแล้วก็บริเวณแปดแปดเนาะสองโซนนะครับสำหรับเจ้าตัว ยู แคท นั่นเองนะจ๊ะ อืมประมาณนี้ นี่คือตัว ยู แคท โอเค อ่ะ ประมาณนี้นะครับ อืม อ่ะประมาณนี้นะ โอเคเปล่าเมื่อกี้ผมอ่านข้อความก็สำหรับชาวโคราชนะครับเจอกัน ยี่สิบแปดมีนา <laughs> สัมมนาอนุมัติมาแล้วเมื่อกี้นะครับใครที่อยู่แถบนั้นก็ไปเจอกันได้นะครับอืมประมาณนี้ อ่ะทีนี้อันนี้ก็จบแล้วนะครับสำหรับ ยู แคท เดี๋ยวไปดู บี ที ซี ปิดท้ายสักนิดสักหน่อยนะครับ บี ที ซี นี่ก็หนักหน่วง <laughs> ผันผวนเนาะสวิงวิ่งไววิ่งมานะครับ อาร์ โอ เอฟ หลุดช็อคไปแล้วจบโอเค ทีนี้ก็พอแบบว่ายื้อทำหน้าที่ขั้นสุดนะเด้งหนึ่งทีเด้งสองทีเด้งไม่ไปแล้วนะฮะลงต่ออย่างเดียวตรงนี้ ตรงนี้อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ อาร์ โอ เอฟ ขออภัยนะฮะ CHoCH ธรรมดาเฉยๆแต่ใช้โซนไปแล้วแหละ แต่ trade setup นี่มา มา มาตอนตีสามตีสี่ไม่ไหวนะ นะ โอเคเวลาเทรดเนี่ยเราก็ควรมีเวลา พักผ่อนบ้าง <laughs> แบบไม่ได้ไม่ได้เทรดทั้งวันทั้งคืนนะ อันนี้น่าจะใช้อืมจุดแปดแล้วก็รอลุ้นครับตอนนี้มันโซน in control อยู่เนาะมันกำลัง control ราคาลงไปเท่ากับว่าตรงเนี้ยเราอาจจะได้เห็นกราฟเนี่ยย่อไปใช้นี้แล้วก็ลงต่อนะครับถ้ามีโครงสร้างรองรับก็ follow ได้ แต่ดูทรงเหมือนจะไม่มีอ๋อมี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 สวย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  โอเคตรงนี้ อืม อ่ะหกเอ็ดจุดแปด ประมาณนี้นะโซน control time frame ใหญ่ time frame เล็กก็ แล้วก็อันนี้ จบอันนี้คือ บี ที ซี นะจ๊ะ something like that ประมาณนี้ รอเลย จบ ประมาณนี้นะอันนี้คือตัว บี ที ซี นะครับ บี ที ซี อืม อืม อ่ะประมาณนี้ตรงนี้มีคำถามไหมครับ เคลียร์แล้วพิมพ์ศูนย์นะครับ เคลียร์แล้วพิมพ์ศูนย์หรืออยากให้ดูคู่ไหนมีคำถามอะไรดูยังไง ให้สอนอะไรบอกได้ นะครับ ยินดีสอนสอนมันในไลฟ์นี่แหละ อืม โอเค มีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ แล้วก็อย่าลืมนะยี่สิบเจ็ดนี้มาเจอกันนะครับ นี่นะเทรดทองวันละหมื่นจุด ผมเองยังอยากรู้เลย <laughs> นะทำยังไงนะครับทำยังไงเนาะก็จะสอนโดยโค้ชพีโมเมนตัมก็ไปตามกันได้นะโค้ชพีนะครับ ก็รู้จักกันมา เขาเรียกว่ายาวนาน ยาวนานตั้งแต่ปีโควิด สองพันยี่สิบ นะครับโมเมนตัมเนาะโอเค ประมาณนี้นะ ผมไปรอเจ็ดแปดนะ บี ที ซี ได้เลยนะครับ แล้วก็ อยุธยาเนาะ วันศุกร์หน้านะครับ ไปเจอกันได้ โอเค บี ที ซี ไปรอเจ็ดแปดได้ได้ได้มันมันมันก็ได้มันก็มันก็ไม่ผิดอะไรนะรอเจ็ดแปด นะครับ อืม มันก็เป็นเรื่องของโซน <laughs> นะ เรื่องโซนเนี่ยแล้วก็ มีอีกทริคหนึ่งนะพี่ อยากรู้ว่าจะเข้าโซนไหนใช่ปะ ถ้าเราไม่ใช้ เอส เอ็ม ที Divergence อ่ะ เราใช้ Hidden Divergence ก็ได้ อย่างอันนี้ถูกว่า คืออันเนี้ย เดี๋ยวนี้ผมทำคลิปสอนใน YouTube ก็ได้ จริงๆเคยสอนไว้แล้วแหละ คือ คลิปคลิปนานมาก คลิปสมัยผมแบบ ผมจำได้เลย สมัยแบบตอนนั้นยังทำงานประจำอยู่เนาะ เลิกงานมาอัดคลิปนี้เลย ปัญหาโลกแตกของการเลือกโซน เราใช้สัญญาณอะไรในการกรองโซนนะครับ <coughs> ถ้าเป็นโซน continue แบบเนี้ย ต้องใช้สัญญาณของ continue เหมือนกัน ก็คือ hidden divergence เนาะ hidden divergence เนี่ยก็คือตรงนี้เนี่ย เกิดแล้วเนี่ย ก็คือราคาเนี่ยไม่ได้ทำ high แต่ อาร์ เอส ไอ ทำ high ไปแล้ว นะครับประมาณนี้ ฉะนั้นตรงนี้ถ้าราคามีการปรับตัวย่อขึ้นมา มันเกิด hidden di ตรงไหนก็ตรงนั้นแหละ นะครับ ก็ตรงนั้นแหละก็คือ เป็นสาเหตุที่ทำไมผมเลือกหกเอ็ด เจ็ดแปดได้ไหมก็ไม่ผิดนะครับ ก็ไม่ผิด อืม ประมาณนั้นก็รอนะครับ แต่สัญญาณ hidden di มันค่อนข้างที่จะแบบ แข็งแรงนะ มันพอๆกับ เอส เอ็ม ที อะไร อืม เนี่ย อย่างเช่นตรงเนี้ย hidden di เห็นว่าราคาไม่ได้ทำ high เนาะ แต่ indicator ทำ high มันก็ กดลงนะครับ แต่ถ้าตัวที่แรงกว่า hidden di จริงๆ คือ Sto ค้างรอบนะครับ Sto นี่ก็ของดี ถามว่าทุกวันนี้ยังใช้อยู่ไหมก็ก็ใช้ อ่า อาจจะรอ Sto overbought ก็ได้ เนี่ยมันก็ผมก็เล็งๆไว้น่าจะประมาณ นะครับ ประมาณนี้ นี่ก็เป็นอีกทริค อืม ยี่สิบเจ็ด เฟบโอเค ประมาณนี้ อ่ะ งั้นก็ถ้าไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปพบเจอกันใหม่ในวัน พรุ่งนี้อาจจะมาเช้าแทน เพราะว่าวันนี้ผมต้องไปอัดคลิปนะครับ แต่น้องเขาติดธุระด่วนก็ ก็ตีรถขับมาประมาณนั้นเนาะ จะเป็นเช้าแล้วกันนะพรุ่งนี้เป็นเช้าแล้วกันนะครับ ไลฟ์เช้าแล้วกันพรุ่งนี้ อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ผมก็ ถ้าให้ดี มาเจอผมย้อนหลังก็ได้ นะครับ <laughs> ดูดูย้อนหลังก็พอเนาะ ประมาณนี้นะ โอเค ยังไงก็ขอเป็นวันที่ดีเป็นวันที่ทีดีทุกท่าน เดี๋ยวเรา